ม
นามิ นามิ
อร่อยอร่อยไหมคะ
นามิ
อ้ำโอ้โห
นามิ
อร่อยไหมคะ
อ่า
<laughs> อร่อยไหมไหนดูดิ
อ่า
อร่อยไหม
อ่า
โอ้ยอร่อย ทะเลนจริงๆเลยทำดีๆทำดีๆ ทำดีๆทำดีๆอ่ะมาก่อนมา อ่ะนั่นไหนนะของเราชุดกินโชว์หน่อยนี่นี่ อื้อหือ ทะเลนจริงๆเลยดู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  เนี่ย อันเนี้ยมามาอ้ำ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 อันนี้ อื้อหือ อื้อหือ นี่ดูดูดู ทำไม่ดีทำไม่ดี
ยาย่าไปไหนอะคะ
爸爸几拜，丫丫几拜。
ยาย่าปิดไฟ
ปิดไฟ
爸爸拜，爸爸
วิจิตร ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรง ไทยทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ให้ลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ไทยคงที ถ้าเริ่มประเทศไทยทวีมิใช่
ป้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โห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 รักขนาดนี้เลยเหรอลูก จุ๊บจุ๊บพอยังอือหืออือหือ โอ้โห โอ้ยตายแล้วตายแล้วคนสวย ฮะพอยัง
爸爸
เออ
爸爸。